สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านที่แม่ริม เนื้อที่กระทัดรัด บรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ วิวดอยสุเทพ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ขาย เก้าแสนแปดหมื่น บาท ทำเลที่ตั้งนะคะ อยู่ใกล้ โฟร์ซีซั่น หนึ่งจุดห้า กิโล วัดป่าดาราภิรมย์ สอง กิโล ที่ว่าการอำเภอแม่ริม สอง กิโล และใกล้แยกปตทแม่ริมสะเมิงเพียง สาม กิโลค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะอยู่ย่านทำเลแหล่งท่องเที่ยวตัวเมืองแม่ริมเลย แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว เอ่อ ที่วิ่งขึ้นสะเมิงนะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านพักต่างอากาศที่อยู่อาศัยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยวค่ะ อายุบ้าน เอ่อ สร้างมาแล้ว สิบเอ็ด ปีนะคะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ สี่ คัน อันนี้จะเป็นตัวบ้านนะคะ แล้วก็ภายในเดี๋ยวชมไปตามคลิปเลยค่ะ